ห้องเอา
ยิงตาแตกเลย
เนี่ย มันไม่กินนั่นเพียงเนื้อตะกุกเลย เพียง
โอ้ย หักคาแตะงัวเสียไปไหน น้ำหากันเสียวตัว
กัดเทื่อมันต้นกระถิน
แหบ่ได้ไรเลย
มันจะปีกาย
ปีกายบ่ได้เอาลงทุ่งน้ำไปเอาใส่กะลังเลยเลยเด่น ขาแตกกันฮะ
เอาแหตัวนี้ขึ้นแล้ว มันก็จังบ่บ่อน มันน้ำห่าง
บ่บ่อน บ่อน บ่บ่อน บ่อนมันอยู่นี่แหละ
บ่อนบ่บ่อนอยู่ของเก่านั่น ตะหนาลงมาน่ะ
ไปพักนะ ไปพักนะ
บ่นั่นบ่เสียงนี่ครับ
น้ำลงน้ำมันสิลงแฮง
ก็ได้โดนก็กัน ถ้าอัน ถ้าการเปลี่ยนน้ำมัน
เนี่ยคันสิฟาดก็ฟาดมาข้างหน้าเจ้าของเนี่ย ตรงๆ เนี่ย
นี่ละ แต่ไว้ต้นเอาขึ้นบ่ละเจ้านี่ เดี๋ยวได้พี่น้อง มาเด้อกินปลา ดังไฟถ่ารถ เอิ้นหมามากินกลางเลย
ลงน้ำแล้ว
ลงน้ำแล้ว
สายไฟสั่งอยู่นะ
บ่ มันบ่มีปลา เลยปล่อยเลย
ไอ้ใช้ปลาไหลไปสั่นน่ะ
เนี่ย ขาจุ่มน้ำอยู่ในปลาเมื่อกี้
มัดต้นหอมด้วย
เออ มันไปใส่ดอกกว้างกว่านั้น แซ่บเห็นละ สังเกตอาการ นักประดาน้ำเนาะ ต้องใส่นั่นวะ ขวน
มุดแล้วไปอ่ะ
โอ้ โอ้ ปลาบู
ได้แล้ว มา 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 เดินทาง
โอ้ย เราจอบเอาแต่ละมื้อ เราได้มื้อละ 2 โลพุ้นเนาะ โอ้ ปลาบู่นี่ หากินยาก ทอดกรอบๆ ราดน้ำยำซั่นแหล้ว ซีฟู้ด หวานๆ แต่มันดึดๆๆ แต่ว่ามันบ่ต่ำกว่าสามตัว แต่ว่าปลา โอ้ย มันบ่น้อยตัวสั่น ฟังเสียงเว้าอยู่นี่ ตะบอดอยู่หั่นน่ะ บักใหญ่หนึ่งอะน่ะ ที่ตัวว่านไปน่ะ มาอยู่ในนี่อีก
วน ของเราเหือแล้วก็เหยียบเอา เหยียบเอาก็ดู
ไผหยังดำๆ มัน เออ เป็นอิหยัง เออ โอ้ บุญขึ้นมันเนี่ย เพราะน้ำบกว่าตัวนี้แหม ป๊าด เลี้ยงน้ำวะ คือออกแหได้วะ
ฮะ ครับ ปีนแม่งยกมาพร้อมกันแล้ว
เอ้ย ปื๊ด หาตัวมันเครื่องกันใส่ตัวนี้แหม เครื่องของตัวนี้
หนึ่งแต้มครับ
ป๊าด นี่แหละไอ้เสียเทียนน่ะ รถถังประจำท้องถิ่นอีสานเนี่ย บุกห้วยใดมึงเจอแท้ ผู้ใดอยู่ใจพุ่น
เอ้ย พ่อใหญ่คำสวงครับ พ่อใหญ่ตาทอนน่ะ
อ๋อ เอา จอบไผมันไผมัน มีอีกอยู่ดิ
บ่แน่แล้ว มันบ่ทันหาจอดมา ไฟมันบ่อนขึ้นอยู่นี่
เออ
ว่าลงไปมันอยู่กลางนี่
ส่วนมากมันอยู่เป็นคู่เด้
นะ
ถ้าบ่เป็นคู่ก็อยู่เป็นกลุ่มอ่ะ ไม่ มันหันรุ่นๆ แท้ ฮะ โอ้ย ฮอด ปลายพอดี ปลายเสือ ถึงหัว เอา
ไปแล้ว ไล่แบบไปเลย
ลากขอนมาติ
โอ้ มันอยู่ในขอนนั่นละ ที่แรกอ่ะ โอ้ โอ้ย ถ้ามันกวมขอนไว้ มันเอาบ่น้อยเลยอยู่หั่น ละม้วนเช็ดเหยาะไว้ นี่อยู่วะ บ่แน่เนาะ เพราะว่าสิหลายตัวอยู่นี่ มึงตั้งให้ติดเอาขึ้นนี่ ก็ห้วยมันลงไอ้เทียแล้วห้วยนี่ มันหัวจะบี
โอ้ย มันเหยียบตีนบ่ได้
โอ้ ย่างอยู่เทิงโคกนี่ย่างยาก แต่ว่าลงน้ำสบายตัวบ่พี่
ลงน้ำบ่แปะๆ ได้เด้
เออ
โอ้
เอ้ย
ดียังเมื่อวานความเต็มๆ อ่ะ
พี่น่าสิหาเอาปลาอีโสกับปลานวลจันทร์มาปล่อยอยู่ดอก มันค่อยสิเอามันวะ
แม่น
อยู่บ้านลุงคุณนี่แหละมีอยู่ เมื่อวานไทยดูกันนี่แหละ แต่ว่าบ้านนี่ต้องปลา
แต่ว่ากันมันได้ปลาขาวตะเพียนเอาลงห้วยนี่ ห้วยต้นตะกบนี่เลย มันจังไปกินหมกหอยคันด้วย
บ่ซั่นเสนออัน เท่าไหร่เบิด ประมาณ เอกวะ
คือบ่ซุนอีกวะ มันบ่อนขึ้นสองเทื่อได้ ที่เทื่อก็สิวันนี่
เออ
มันก็ยังเห็นตัวเดียว
เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ย หมู่นี่ไหล มันสิซ้ำนี่ตั้งขนาดน้ำตื้นๆ ไหลหมดจนเนาะ
อือฮึ
ฮะ นั่น นี่เราคนสิหมานน่ะ โอ้ย มันสิ ฮะ เป็นแต่ได้ลงไปซอยบ่พี่
โอ้ย เหยียบแล้ว มันดุกวะ
ปาดโต ตำจอดอยู่บ้านรอบนั่นน่ะ เอาขึ้น
บ่แม่นนะ
โอ้ เอา
พี่ลำอยู่
เอ๊ะ มันบกว่าบ่ เอ๊ะ โยนไว้โคก เอ้ย โชว์ดู โอ้ เอ้ย โอ้ ใหญ่อยู่
เป็นปลาคอวะฮะ ไปแม่มันปลาดุก ปลาคอ มันอยู่โดนปลาหลายเปลี่ยน
โอ้ คือหมานแท้พี่
หลายเปลี่ยนเจ็ดวะ
ฮะ ปลาตัว มันทำของเจ้าของวะ
ว้
ไส
มันก็สูสี
เออ โอ้ น้อยแต่ลีลาเลยติ
เออ
เออ โอ้
ลีลาวะ
ส่ำนี้ล่ะมันเอาดูนี่ หมู่อย่างเงี้ยเอาบ่ดูดอก เลียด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  เอา โอ้ย หมานเถอะวะ บ้านเดียวสองตัวเว้ย
ไปหามันอีก
โอ้ย มันบ่ทันเอาขึ้น บ่เนี่ยเลยติ โอ้ย บ่ถือบุบบุบอยู่หั่นมันหยัง
จังว่ามันไผมันคือจังเอาอยู่พี้ มันไผ
เอาบอกกี่มาดูว่าสู่ว่า
กี่สู่ว่าติ
<laughs> เอ้า
ไอ้หนุ่มไต้หวันน่ะ
เออ เอาซอสไปใส่ซอสน่ะ
ซอสบ่มาวะ
ได้ยินเสียงอยู่ตอนไปห้องลิง
เอ้า เจ้าอยู่ไสนี่
ไปเบิ่งเฟซเบิ่งไลน์หั่นล่ะ ยังบอกกัน เห็นได้ ยังบอกกันอยู่ บ่ ผมเบิ่งไอ้ของโพสต์ของซอส ได้ยินไอ้ทิดเว้ากันว่านะเพิ่นเนี่ย ผมก็เลยฮู้ว่าพิกัดอยู่นี่ เลยเอาแต่งตัวออกมากันนะ เฮ็ดของเจ้าของแล้ว หาเล่นน้ำกันนะวะ นอนอยู่ก็พุงโตก็เรียบอยู่ หว่าน เอาแหหนึ่งอยู่พุ้น เห็นปะ แหหนึ่งสองแหติ
ฮะ
ว่าอันนั้นจะหว่านไปอันนั้นขึ้นวะ ขึ้นไป
บ่ พุ่นมันหว่านไปพุ่นนั่นน่ะ
โอ้ เกี่ยวกับมุมเลยอยู่ไผว่ามัน แต่สิมัน <laughs> ปลาเลยมันอย่างอื่น นักขาขี้เบียด มันเลิกหลายก็ มันเลิกหลายก็เตะๆ ขึ้นมาฟังๆ พี้ละ เออ หากินหมานอยู่เด้อ ผู้ใดสิมาเอาไปเป็นลูกเขยก็มาเอาเด้อ เออ แม่กินตึบๆ เดี๋ยวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ สำหรับวันนี้ บ่าวจาพาเซ นี่ เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ บ้านได้ครับ บรรยากาศอีสาน